พบกับนิทานเรื่อง นกกากับเหยือกน้ำ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง วันหนึ่ง มีนกกาสีดำตัวใหญ่ตัวหนึ่ง บินไปบินมาเพราะมันกำลังกระหายน้ำมาก ทันใดนั้น เจ้านกกาตัวนี้ก็มองเห็นเหยือกน้ำขนาดใหญ่ใบหนึ่งวางอยู่ พอนกกาลงไปเพื่อจะดื่มน้ำ แต่น้ำในเหยือกนั้นสิ มันมีเพียงก้นของเหยือกเท่านั้น
Oh no!
เจ้านกกาไม่รอช้า รีบดื่มน้ำนั้นทันที แต่นกกาไม่สามารถเอาปากจิกกินน้ำได้ เพราะในน้ำนั้นมันอยู่ก้นเหยือกเกินไป เจ้านกกาก็พยายามหาวิธีว่าจะทำอย่างไรนะ จึงจะได้กินน้ำในนั้นได้ เจ้านกกานั่งคิดอยู่นาน ฉันรู้แล้ว นกการ้องขึ้น ฉันจะเอาก้อนหินใส่ลงไปในเหยือกน้ำ แล้วน้ำในเหยือกก็จะเอ่อสูงขึ้นมาถึงปากคอเหยือก คราวนี้แหละ ฉันจะได้ดื่มน้ำในเหยือกนี้เสียที แล้วในที่สุดเจ้านกกาก็ได้ดื่มน้ำสมใจที่ตนอุตส่าห์หาวิธีจนได้ เจ้านกกามันจึงมีน้ำดื่มอยู่เป็นเวลานาน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหา ขอจบการเล่านิทานเพียงเท่านี้ นายรัตนพล แก้วดียิ่ง ขอบคุณครับ